งานนี้อึ้งค่ะสามีเปลี่ยนเป็นคนละคนชีวิตหลังจากแต่งงานก้อยรัชวิน วันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของก้อยรัชวินค่ะ ที่เธอออกมาบอกสามีเปลี่ยนไปมากเหมือนกับคนละคนเลย เป็นยังไงมาติดตามกันค่ะสำหรับนักแสดงคนแรกนะคะ ที่จะพูดถึงสาวสวยมากความสามารถ นั่นก็คือก้อยรัชวิน ที่เป็นดาราสาวอีกหนึ่งท่านที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาหลายปีแล้วค่ะ ใครติดตามผลงานของเธอจะทราบดีว่าเธอคนนี้มีความสามารถรอบด้าน มีบทบาทที่หลากหลายบทบาท เป็นทั้งดีเจ ยูทูบเบอร์ บทไหนเองเนี่ยเธอก็รับมาหมดแล้วแหละค่ะกับล่าสุดเธอเองนะคะ ออกมาเปิดเผยให้ได้ฟังกันละค่ะว่า หลังจากที่เธอแต่งงานกับพี่ตูนบอดี้สแลมไปเนี่ย ทุกคนทราบกันดีว่าพี่ตูนเองบอกแล้วว่าจะตั้งหน้าตั้งตามีลูกให้ได้ทันใช้ ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดหวังแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ตูนเองก็ได้มีน้องทะเลมาเติมความสุขให้กับครอบครัวเป็นอย่างดีเลยกับล่าสุดทางด้านของก้อยเองนะคะ ก็ออกมาเปิดเผยแล้วค่ะว่าสามีเนี่ยดูแลดีมาก ความหวานเองเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่ตอนเป็นแฟนกันพี่ตูนเนี่ยเขาเป็นคนสม่ำเสมออยู่แล้ว แต่พอหลังแต่งงานเนี่ยเหมือนกับสามีได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างเลย ดูเหมือนเขาผ่อนคลายมากขึ้น จากเป็นคนขี้อายก็ไม่กล้าให้สัมภาษณ์ใดๆเลยเกี่ยวกับเรื่องความรัก รวมถึงการลงรูปก้อย เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้เห็นนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขากล้าทำมากขึ้น ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ารักมากๆเลยละค่ะโดยก้อยเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซอร์ไพรส์หนักมากนะ เพราะว่าหลังแต่งงานสามีตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไป คือดูทั้งในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการเติมความหวานใช้ชีวิตคู่มันดีขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ